เอาแล้ว มาแล้ว นั่นแหละอย่างนั้น ทำหน้าดีๆหน่อยแม่ แค่ต้นไม้ มากันพักเรา นี่ แล้วก็มีต้นฮุกนี้เลย ส่วนมีตรงนี้ ข้างนอกก็จะมี ฮุกนี้ ยิ้ม
อันนี้คือต้น อุ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมมัน เหมือนจะตายเลยอะ
อืม
อันนี้ต้นตอหนามดำ เขากำลังออกหน่อ
อย่างนั้นแหละแม่
มันเหมือนจะตายเลยต้นเนี้ย นี่น้องเขาเป็นโรคนะคะ ก็รักษาน้องเขาอยู่ได้แค่นี้
และส่วนพวกนี้ มากันเต็ม เดินเปี่ยวมาได้สักสามตัว แต่ว่าบางตัวก็ได้หนึ่งตัว มาสี่ตัวด้วย มาสักสอง หนึ่ง
ไม่ชอบต่อต่อลิตเติ้ลโลเป็นสุดอะ เลี้ยงมาตั้งแต่น้องเขายังเล็กๆ ตอนนี้เขาโตแล้วค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรอะ
ตอลิตเติ้ล
ตาลิทาโร่ คือต้นนี้
อันนี้เป็น
นมพันเต้า
เขากำลังออกหน่อเห็นไหม เห็นหน่อเขาไหม
ยังไงหน่อเล็กๆ
หน่อ
แล้วก็มีอันนี้ นมพันเต้าอีก ตัดมาแต่มันไม่ตาย นี่ด้วย สามต้น และอันนี้
อันนี้กลีบมะเฟือง
นี่เลย
ใหญ่มาก
แล้วก็อ้วนดี แล้วก็จะมีต้นใหญ่อีก แล้วมีต้นใหญ่กว่านี้ที่สูง เขาไปถ่ายข้างนอกด้วย
เดี๋ยวก็ตายหรอก
ไม่ตาย หนูใส่แมสอยู่ และต้นนี้ ก็จะเป็นขนาดนี้ อืม มันก็จะมีต้นนี้ เล็กอยู่ แม่ไปถ่ายข้างนอกได้ไหมอะ
ไม่ต้องหรอกข้างนอกมันไม่ค่อยสวย
แล้วก็จะมีต้นนั้นสูงกว่าต้นไหนเลย
เอามาดูดิ
แต่อันนี้เกือบแล้ว
บายบายดิบอกไปแล้วครับบายบาย
เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่ง ก่อนจะไปแล้ว ก็จะมีต้นนี้ด้วย แต่อันนี้ มีทั้งหลายต้นเลย ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ